ส่งเหมือนอย่างที่ What happened here? What happened here? What happened here?
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ พบกันอีกแล้วกับแม่จ๋าพาเพลินนะคะ ก็วันนี้นะคะกับบรรยากาศด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เป็นบรรยากาศวันหมอกลงหนามากเลยนะคะ วันนี้ บริเวณพื้นนะคะ ตามหญ้าตามอะไรอย่างเงี้ย น้ำแข็งเกาะเลยนะคะ เป็นน้ำแข็งเหมือนตอนนี้เราโดนแช่ช่องฟรีซอยู่นะคะ <laughs> ก็นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ แม่จ๋าก็มาทักทายกับทุกท่านทุกคนนะคะ กันอีกเช่นเคยนะคะ พูดคุยกันนะคะ ทักทายพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ กับวันนี้นะคะ แม่จ๋ากำลังเดินทางอีกแล้ว ก็เดินทางไปขนของรอบที่ 3 นะคะ ไปเยอรมันกันอีกแล้วค่ะนะคะ เป็นรอบที่ 3 ของการขนย้ายนะคะ ซึ่งอย่างที่แม่จ๋าได้เคยพูดไว้ ได้เคยบอกไว้ในคลิปวิดีโอก่อนๆเนาะ คือก็ด้วยไม่ได้จ้างรถหรือว่าจ้างขนส่งเหมือนอย่างที่ What happened here? รถตำรวจหรือว่ากู้ภัย Police or ambulance?
Police.
Police. โอเค <laughs> นึกว่าใครทำอะไร มันก็แทบจะไม่เห็นเลยเนาะนะคะ เพราะว่าหมอกมันลงหนา แล้วก็ไม่ได้ยินเสียง แต่เขาเพิ่งเปิดหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ ก็เราก็มาต่อกัน อย่างที่แม่จ๋าได้เคยบอกไว้นะคะ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะ คือแม่จ๋าก็ไม่ได้ไปจ้างขนส่งหรือว่า รถอะไรที่จะมาช่วยขนของเนาะ นะคะ ก็ขนกันเองนะคะ ส่วนมากคนที่นี่เขาก็จะขนกันเอง มันก็ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดประมาณนี้เนาะ เพราะว่าของมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่ก็มันก็ไม่ได้ เรียกว่าอะไร มันมืดมากเลย นะคะแต่มันไม่ได้เป็นการเสียเวลาอะไรมากเนาะเราก็ถือว่าเราก็ขับรถเที่ยวเที่ยวเล่นๆเราไม่ได้มีอะไรที่ต้องเร่งด่วน นะคะ เพราะว่าสำหรับเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสิ่งของ ที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็ เรียกว่าอะไรก็เท่ากับว่า คือแม่จ๋าอยู่บ้านแม่จ๋าก็มีเฟอร์นิเจอร์ ของที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องรีบไปขน เพราะว่ามันไม่มีใช้หรืออะไรเนาะ เพราะถ้าไปขนมาก็เท่ากับว่าเอาบ้านสองหลังมาใส่ไว้ในบ้านหลังเดียวนะคะ คือตอนนี้ เฟอร์นิเจอร์ก็ จะเหมือนแบบบ้านสองหลังอะนะคะเหมือนบ้านสองหลังที่เอาเฟอร์นิเจอร์ของบ้านสองหลังมาใส่ไว้ในหลังเดียวมันก็ค่อนข้างตอนนี้บ้านค่อนข้างจะแน่นนิดนึง นะคะ ก็ step ต่อไปแม่จ๋าก็คิดว่าแม่จ๋าก็น่าจะเป็นการ โพสต์ขายนะคะ ก็ต้องโพสต์ขายบ้างนะคะ เพราะว่ามันเหลือใช้มันเรียกว่าอะไรเกินที่เราจะต้องใช้อ่ะ โซฟา โต๊ะอะไรต่ออะไรเตียงนะคะ ตอนนี้ นะคะ บ้านแม่จ๋ามี2ห้องนะคะ มีเป็น2ห้องนอนเนาะ นะคะ ก็2ห้องนอนก็มีเตียงทั้ง2ห้องนอนแล้วนะคะ แล้วก็เอาเตียงมาจากอพาร์ตเมนต์อีกเป็น3เตียงนะคะ ตอนนี้ ก็ยัดใส่ ชั้นใต้ดินไว้บ้าง แล้วก็ เอาใส่ใน อู่ โรงเก็บรถนะคะ อู่แบบว่าเก็บรถเก็บเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะไว้บ้าง ก็จะคิดว่าจะทยอยโพสต์ขายบ้างโพสต์ ฟรีบ้างใครอยากจะ ใครอยากจะได้คิดว่าอยากจะได้ก็มารับไปมาเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ต้องเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจะทำยังไงได้บ้าง นะคะทุกคนก็ดูบรรยากาศไปด้วยกันกับแม่จ๋าค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวใครว่างก็นะคะ มาช่วยแม่จ๋าขนของหน่อยนะคะ วันนี้นะคะที่แม่จ๋าถ่ายวิดีโอนะคะ วันนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่ล่ะ2สิ <laughs> 2 มีนานะคะ เป็นวันที่2 มีนาคม 2565 นะคะ แม่จ๋า อาจจะ ถ่ายทำวิดีโอไว้แล้วก็อาจจะไม่ได้โพสต์ ในวันนี้นะคะ ก็อาจจะไปโพสต์ในวันหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้พูดคนก็จะได้รู้ว่า อ๋อวันนี้ที่ในวิดีโอเนี่ยคือวันที่2 มีนา ภาพด้านหน้านะภาพด้านหน้าก็มืดประมาณนี้นะคะ แต่ก็ถ้าดูด้านข้างนี่โอ้ยมือ ยิ่งมืดไปใหญ่เลยนะคะเนี่ย ช่วงนี้แม่จ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่บางทีอาจจะ ดูเงียบๆไป นะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นแม่จ๋านะคะ ไปเยี่ยมไปหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงการ นะคะย้ายสิ่งย้ายของการนู่นนี่นั่นนะคะทำความสะอาดบ้านอะไรบ้าง นะคะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างก็ต้อง อาจจะมีเวลาไม่มากพอที่จะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนทุกท่านทุกคนได้ทั่วถึงเนาะ นะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะยังไงแม่จ๋าก็ไม่ลืม เพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็ยังอยู่ในใจเสมอนะคะ รักทุกคนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ จะให้ทุกคนดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปด้วยกัน ตอนนี้เราก็ขึ้นสู่ถนนไฮเวย์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มุ่งตรง เราจะใช้เวลาวันนี้เราก็มีเทรลเลอร์ด้านหลังอีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน นานกว่าปกตินะคะ นานกว่าปกติ ถ้าเราเป็นรถเปล่าเราก็จะใช้ความเร็วค่อนข้างจะ ไวกว่านี้หน่อยนะคะ ด้วยเรามีเทรลเลอร์เราก็จะใช้ความเร็วไม่เร็วมาก เราก็จะอยู่ในเลนขวา นะคะ ก็จะพยายามอยู่ในเลนขวาแบบนี้นะคะ ตลอดใครรถไวเขาก็จะไปเลนซ้ายนะคะ ก็คือต่างกันกับที่บ้านเราเนาะเพราะว่าเขาขับรถคนเขาใช้รถขับรถพวงมาลัยก็คนละข้างนะคะ ขับรถก็คนละเลนนะ กับบ้านเรา นะทางยุโรป มองไปทางไหนก็เป็น ขาวๆเทาๆ ไม่ได้เป็นหิมะนะทุกคนเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งที่เกาะเหมือนแบบเกาะช่องฟิตอะ Maybe they come from this happen accident something.
No, he's just cleaning.
Oh yeah, no. Okay.
รถทำความสะอาดถนน เมื่อกี้เห็นไหม <laughs> ตกใจมากเลย รถตำรวจ เกิดเหตุอะไรกันก็ไม่รู้เปิดไซเรนแล้วแบบว่าด้วยความที่มันก็มืดเนาะ ก็มาเห็นก็จะใกล้อยู่แล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราก็มาทักทายกันประมาณนี้เนาะนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอลาไปก่อนในคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ